สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นำเงินแล้วนำเงินแล้วได้ทิปหลายบอ
แต่กำลังกูกำลังนำไผ่ครับ
กำลังนำให้ปาด
ครับ
พอดีแหละมือเอามือมาอย่างมือมันหยุดบ่
มื่นวันหยุดเป็นป่ะครับ
โอ้
อะไรล่ะ
คือได้เงินไปโรงเรียนหลายให้เราบัตรนอนพี่น้องบ่ที่หลาปาด
ได้เงินไป
คู่ก็นับให้นักเรียนยังดี คู่ก็ดีให้ดีขาดแท้คุณครูก็ได้ บ่แม่นลูกแม่นหลานก็ซ้ำลูกซ้ำหลานคุณครูดันบ่สั่นคุณครูก็ส่ง คุณครูส่งมาหอดหมอลำแล้วบัดนี้หมอลำก็สิได้ส่ง บักลาขึ้น ไปเรื่อยๆไปต่อ
2,700 2,700 2,800 2,800
กำลังนับเงินกันพี่น้อง ขึ้นห้าแล้วนับเงินแล้ว
3,000
อันนี้เราขึ้นเต้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราขึ้นเต้ยค่ะ น้องเก่งมากๆค่ะวันนี้สุดยอดวันแรกก็แบบ
วันแรก แต่ว่าเสียดายตอนบั้งไฟไม่ได้แบ่งกันดีๆมันเลยแบบว่า
แมนแมนค่ะ
กับน้องไม่มั่นใจนะน้อง
ใช่ค่ะ น้องเพิ่งร้องครั้งแรกใส่ดนตรีสดก็เลย แต่ว่าทำออกมาดีมากๆเก่งเก่งค่ะเก่ง
ดีอยู่ดิน้อง อันนี้โตเกียวมิวสิกรุ่นพี่โตเกียวมิวสิกรุ่นน้องมาแล้ว บอกสอนน้องแล้วลูกเด้ออะไรมันดีบอกน้องแล้วลูกเด้อ add เฟซกันไป
น้องเก่งมาก
add เฟซบุ๊กกันไป
add แล้วค่ะ add แล้ว
เป็นไงครูวันนี้
ครับผม
เป็นไงมือนี่ ดีใจปะ
ดีใจครับดีใจดีใจ
ปลื้มแทนลูกศิษย์ปะ
ปลื้มแทนอยู่ครับผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้เอาผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้
บอเจ้า
โอเค
ยืนก็ได้
ปลื้มแทนอยู่ครับแบบ เห็นความสามารถของเขาเนาะครับเขาเฮ็ดได้ แบบแต่ที่มีตื่นเต้นแน่จังน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเขาที่ขึ้นเวทีใหญ่สินะครับ
โอ้ยครั้งแรกถือว่าดีเด้
เป็นว่าครับ
แอน
ขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ มีข่าวดีก็คือน้องจะไป เยือนกรุงเทพด้วย
แมนครับ
วันที่เท่าไหร่ครู
11 12 13ครับ
11 12 13
แมนครับ
ซีแกมก็จะไปด้วย ไปที่หมอชิดไปที่บางปะกงพี่น้อง ลงกรุงเทพเดินสายออนทั่วน้ำพอดีมันตรงกับวันหยุดนะครูเนาะตรงกับวันหยุดพอดี
แมนครับ
ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีครับพี่น้องก็เลยไปน้ำ ไปได้มื่อนี่สั้นปะลูกขึ้นห้านสั้นปะ
อะไรนะคะ
ขึ้นห้านสั้นปะ
บ่สั่นค่ะ
บ่
คือเพราะซ้อมแล้วรอบหนึ่งค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยสั่น
เพลงที่เราไม่มั่นใจก็คือเพลงบั้งไฟใช่ไหมที่มันแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าเพลงอื่นเราก็เต็มร้อยใช่ไหมลูก เก่งมากเมื่อนี้
เพลงอื่นเต็มร้อย
วันนี้ถือว่าเก่งมากเพราะว่าครั้งแรกแหม่ใช่ไหมปกติถ้าครั้งแรกนี่พ่อเนี่ยของพ่อนี่พ่อตื่นเต้นสั้นบ่เด้ลืมเนื้อบ่เด้ แต่ว่าพอบักหลาบ่ลืมเนื้อเลย มืองานต่อไปใช้ลองหลายกว่านี้ดิสามเพลงมือเนี่ยลองสองแล้วบอที่ว่าลองคนเดียวนะแต่เวทีต่อไปจะให้ลองสามสี่เพลงเลยเด้อเตรียมตัวไว้ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงมือนี้ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเบิ่งแบบหลายเลยออนไลน์นะครับผมมาให้กำลังใจน้องซีแกม เอิญเบิ่นบ่ยากหรอกเพียงแต่ว่าบางคนเอิญซีเกม เอาไปมากกันได้เดี๋ยวจะซื้อเกมได้พี่น้องจังหน่อยนี่ มือแรกนั่นหลับบ่เนาะมาสิเบิ่งย้อนหลังเจ้าของบ่เนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาฝากตอนความน่ารักพี่น้อง มื้อนี้ได้ทิปจักบาท
3,500
3,500ป๊าดคือได้หลายแท้ ได้ทิป3,500พอนะ
3,500
ป๊าด เลี้ยงหน้าไหมเด้อ <laughs> วันนี้ได้ทิป3,500ถือว่าเยอะมากนะคือแป๊บเดียวเอง เอาตั้งใจเอาลูก เก่งมาก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ